สวัสดีครับ ChatGPT เนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานแต่ว่ามีคนใช้จำนวนมากนะครับ เราสามารถใช้ ChatGPT เนี่ยได้ทั้งการทำงานแล้วก็ในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดถึง สิบ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ ChatGPT นะครับ พูดถึง สิบ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ ChatGPT นะครับ ก็ผมได้ทำ mind map ไว้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมลอง search ใน ChatGPT ดูว่า สิบ สิ่งที่ควรรู้คืออะไร แล้วก็เดี๋ยวมาไล่แต่ละข้อแต่ละข้อดูนะครับ ครับก่อนอื่น Please tell me ten things know about ChatGPT นะครับ นี่นะครับ สิบ สิ่งที่ควรที่จะรู้เกี่ยวกับ ChatGPT นะครับ ผมก็เลยถาม ChatGPT เลยนะครับ โอเค ได้มาแล้ว สิบ อย่างนะครับ เดี๋ยวอันไหนที่พออธิบายได้ก็อธิบายนะครับ อันไหนยากก็จะข้ามไปนะครับ อันแรกนะครับ ตัว ChatGPT เป็น เอ ไอ นะครับ Artificial Intelligence Model นะครับ ที่ develop ถูกพัฒนาโดยบริษัทชื่อว่า OpenAI นะครับ นะครับ ก็อันนี้อันนี้คร่าวๆนะครับ ก็เป็นบริษัท OpenAI แล้วกันนะครับ อันที่สองนะครับ ตัว conversation กับ <laughs> Conversational เอ ไอ นะครับ หรือว่า ChatGPT เนี่ย เป็น Natural Language นะครับ ก็คือเป็นเป็นโมเดลที่สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารกับมนุษย์ได้นะครับ สามารถที่จะพูดคุยไลฟ์เหมือนกับทางแชทบอทนะครับ หรือว่าเป็น Virtual Assistant หรือเป็นผู้ช่วยเสมือนนะครับ ต่อไปนะครับตัว ChatGPT เนี่ยมีการ train นะครับ คือการเก็บข้อมูลแล้วก็ train ทำให้มันเก่งขึ้นนะครับ ให้มันตอบแล้วก็พูดคุยกับคุณคนได้นะครับ ด้วยข้อมูลมหาศาลนะครับ ตรงนี้ข้อมูลเขาเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่ในอดีตนะครับ จนถึงแค่เดือน September หรือเดือนกันยายนเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สอง ปีที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะ generate text ก็คือสร้างข้อความออกมาได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าเอาง่ายๆว่าสื่อสารผ่านมนุษย์เนี่ยผ่านทางแชทข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะใส่เฉพาะแชทได้แค่ช่องทางเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้นะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ตัว knowledge เนี่ยจะ limit ที่เดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไป ChatGPT นะครับเป็น เอ ไอ model นะครับ ซึ่งอาจจะมีการ bias ขึ้นได้นะครับ จากข้อมูลที่เขาได้ train มานะครับเขาบอกว่าอะไร OpenAI have implement measure OpenAI เนี่ยก็กำลังก็จะพัฒนาแล้วก็ develop ไปเรื่อยๆ เพื่อลดการ bias นะครับ ต่อไป ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะ customization ได้นะครับ ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์หรือ user เนี่ยสามารถ fine tune หรือปรับแต่งตัว ChatGPT เนี่ยทำให้เหมาะสมกับงานที่เราทำได้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวอาจจะโชว์บางอย่างให้ดูนะครับ อันที่ แปด ก็คือมี เอ พี ไอ ด้วยก็คือสามารถเขียนโปรแกรมเนี่ยลิงก์กับตัว ChatGPT เนี่ยเพื่อให้ฟีเจอร์พัฒนาฟีเจอร์ให้ให้ใช้ประโยชน์จากความสามารถของ ChatGPT เนี่ยในแอปพลิเคชันต่างๆ หรือ service ต่างๆ ในอนาคตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมทำ mind map มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอการทำตัว service โทษทีนะครับ เรื่องของ customer support นะครับ เป็นแชทบอทที่คุยกับลูกค้าตอบคำถามนะครับ โดยเอา knowledge เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นบริษัทโตโยต้านะครับ ก็สามารถที่จะเอาข้อมูลการซ่อมรถเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำใช้โมเดลของ ChatGPT เนี่ยช่วยตอบคำถามเวลาที่ลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องของรถยนต์ได้นะครับครับ สามารถที่จะพัฒนาเรื่องของการเรียกว่าอะไร Content Generation ได้นะครับ ก็คือการสร้างตัวตัวคอนเทนต์หรือว่าตัวข้อความต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะจะแต่งนิยายก็ได้ แต่งเพลงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเขียนโพสต์ <coughs> ขอโทษครับ เขียนโพสต์ที่จะลงโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย ChatGPT ก็ช่วยได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัว ChatGPT นะครับ OpenAI Guideline ChatGPT เนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงการทำผิดศีลธรรมนะครับ หรือว่า harmful คือความรุนแรงนะครับ ตรงนี้ถ้าถามอะไรไปเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงและศีลธรรมเนี่ย ChatGPT ก็จะหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถามนะครับ อันสุดท้ายเรื่องของ privacy นะครับ ก็มีคนถามบ่อยๆนะครับ ว่าเออแล้วเราใส่ข้อมูลส่วนตัวเข้าไป ChatGPT จะเอาไปใช้อย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีตัว privacy and data security เป็น policy ที่จะ protect data personal data ของเรานะครับ ไม่งั้นก็จะผิดกฎหมายทั้งในอเมริกาแล้วหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการ privacy เนี่ย ถ้าเราเป็นองค์กรเนี่ยเราก็ต้อง ผมคิดว่าอาจจะต้องบอกหัวหน้าก่อนว่าเราจะใช้ตัว generative เอ ไอ อย่าง ChatGPT นะครับ หรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังการเอาข้อมูลที่เป็นความลับขององค์กรเนี่ยใส่เข้าไปใน ChatGPT นะครับ จริงๆทุกๆ เอ ไอ น่าจะต้องทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหลนะครับ อันสุดท้ายก็คือข้อมูลใน ChatGPT เนี่ยมันไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นควรที่จะทำการ fact check หรือว่าตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลอื่นว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเรียกว่าจะเวิร์กช็อปกันยังไงนะครับ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเอาเป็นข้อๆแล้วกันนะครับ ก็อันแรกก็คือ data นะ please please tell top football in สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมจะลองถามดูว่า สองพันยี่สิบสอง ได้หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าจากความรู้ล่าสุดเนี่ยเขาจะรู้แค่ September สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อย่างนี้เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ทีนี้ผมจะถามเขาเรื่อง how big data that ChatGPT collect นะครับ ข้อมูลอะไรที่ ChatGPT เนี่ยเก็บสะสมเนี่ย before Sep สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมอยากถามเลยว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ มันคงไม่บอกแล้ว มันบอกว่ามันจะไม่เปิดเผย เอ ไอ ไม่ได้เปิดเผยในทาง Public นะครับ Please translate to Thai นะครับ ช่วยบอกเป็นไทยให้หน่อยนะครับ เห็นไหมครับ OpenAI เนี่ยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้อย่างแน่ชัดนะครับ แต่ว่าคาดว่าข้อมูลน่าจะมหาศาลเลยนะครับ เอ ไอ ได้ถูกฝึกข้อมูลด้วยข้อความขนาด เจ็ดร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบ จิกก็ไม่เยอะนะครับ ถูกฝึกข้อมูลประกอบไปด้วย ตรงนี้น่าจะสำคัญนะครับ ชุดข้อมูลเนี่ยฝึกไปจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เว็บไซต์หนังสือบทความนะครับ เพื่อให้ ChatGPT เนี่ยมีข้อมูลมากกว่าเรา เหมือนมีฮาร์ดดิสก์หรือมีสมองที่เยอะมากๆนะครับ สามารถจดจำได้มากๆ แล้วก็สามารถที่จะเอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาโต้ตอบแล้วก็คุยกับเราได้นะครับ ต่อไปนะครับ ChatGPT เนี่ยมีความสามารถในการสื่อสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามนะครับ การเขียนแล้วก็การอธิบายนะครับ เดี๋ยวผมลองเวิร์กช็อปให้ดูนะครับ สมมติว่าผมถามถามเขา I have a question นะครับ ผมมีคำถามนะครับ Who is the best นะครับ The best uh, programmer in the world นะครับ อันนี้ไม่รู้ตอบได้หรือเปล่านะครับ ใครเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ โอ้บอกได้ด้วยนะ Please tell top สิบ นะครับไอ้บอกมาเลย สิบ คนนะครับ ข้อมูลตรงนี้อาจจะไม่ถูกนะครับ แบบอยากรู้ Linux ผมยังไม่รู้สักอันเลยนะครับ ก็สามารถช่วยเราตอบคำถามได้นะครับ แต่ว่าข้อมูลก็ต้องไปตรวจเช็คว่าถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บอกว่าคนที่คิดค้น <laughs> คิดคิดค้น Linux นะครับ คนที่คิดค้นตัว Python นะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ Van Rossum นะครับ คนที่คิดค้นตัว World Wide Web หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ คนที่คิดค้นเรื่องของ Software Movement Founder นะ Free Software Foundation อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับ คนที่คิด C plus plus นะครับ คนที่คิด Turbo Pascal Delphi แล้วก็ C Sharp นะครับ Larry Wall นะครับ คนที่เขียน Perl นะครับทำเรื่องของ Programming Language นะครับ เป็นคนสร้างตัวภาษา Perl ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ต่างๆนานา ChatGPT สามารถช่วยตอบคำถามได้นะครับ ChatGPT สามารถช่วยเขียน Writing ได้นะครับ ผมจะให้ช่วยเขียนวิทยานิพนธ์เลยนะครับ Please up write dissertation about นะครับ quality นะครับ Quality of database นะครับ ช่วยเขียน dissertation เลยนะครับ ช่วยเขียนตัววิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกอะไร quality คือคุณภาพของ database นะครับ เขียนวิทยานิพนธ์ได้เลยนะครับแต่ไม่นี่เขียน title ให้เราได้นะครับ เขียน abstract เขียน chapter บท หนึ่ง บท สอง บท สาม ได้เลยนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีสามารถ draft ตัววิทยานิพนธ์ว่ามันจะมีกี่บทกี่กี่เรื่องได้เลยนะครับ นี่เราโอ้มี appendix ด้วยนะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเหมือนเป็น outline ให้เรานะครับ ทีนี้เราจะให้มันช่วยเขียนต่อได้เลยนะครับ Please write chapter one นะครับนะครับ allow สองพัน word สองพัน word นะครับสักสองพัน word หนึ่งพัน word ดีกว่าครับ ถ้าเยอะไปเดี๋ยวมัน error เขียนประมาณ หนึ่งพัน ตัวอักษรนะครับนี่มาแล้วใส่ background ไปนะครับ Today data driving world โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ Database quality refer to accuracy นะครับ แล้วก็บอก statement of problem โอ้เขียนวิทยานิพนธ์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ใส่ reference ดูนะครับ คาดว่าน่าจะใส่ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกให้เขียนพันคำเนี่ยมัน generate แป๊บเดียวเอง ถ้าผมเขียนวิทยานิพนธ์อย่างนี้นะครับ ต้องอ่านหนังสือมหาศาล ต้องหาข้อมูลมหาศาล แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะครับ แค่สองบทนะครับ โอ้ เสร็จแล้วนะครับ บทที่หนึ่งนะครับ Please put reference นะครับ annotation นะครับ ช่วยใส่ reference ให้หน่อยนะครับ นี่โอ้ใส่ reference ได้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดจริงเป็นวิทยานิพนธ์เลยนะครับ นี่เป็น reference ที่เป็น format ที่ถูกต้องด้วยนะครับ สามารถ copy ไปส่งอาจารย์ได้เลยนะครับ แต่รับรองตรวจเจอแน่นอน โดนตกแน่นอนนะครับ เพราะมันมีคิดว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์น่าจะพัฒนาที่จะตรวจเช็คว่ามันมาจาก เอ ไอ หรือเปล่านะครับ สามารถเขียนวิทยานิพนธ์ได้ สามารถทำ reference หรือ annotation ได้ด้วยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ตัว ChatGPT สามารถที่จะช่วย examination อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร คือการทดลองนะครับ Please tell how ChatGPT do examination examination คือการสอบหรือเปล่า Provide information นะครับ สามารถตอบคำถามนะครับ สามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็รีวิว เขียน essay ได้นะครับ language learning ได้นะครับ สามารถที่ช่วยให้กับ language learner ผู้เรียนรู้ทางภาษานะครับ provide เรื่องของการแปลนะครับ เรื่องของ vocab เรื่องของ grammar ได้นะครับ สามารถเขียน coding ได้นะครับ ChatGPT like other model เขาก็บอก ChatGPT ก็เหมือน เอ ไอ โมเดลอื่นๆนะครับ Do not conduct examination and assessment in traditional sense นะครับ ChatGPT เนี่ยเป็น text based เอ ไอ นะครับ เป็น เอ ไอ ที่เป็นรูปแบบของการเขียนตัวอักษรนะครับ ที่ developed by OpenAI นะครับ ตรงนี้สามารถเข้าใจแล้วก็ generate ก็คือการสร้างตัว human like นะครับ เหมือนกับการโต้ตอบเหมือนมนุษย์เลยนะครับ อันนี้ตัวตัวเรื่องของ examination เนี่ยไม่เคลียร์แต่ว่าเอาเป็นว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วกันนะครับ เขียน essay ก็ได้นะครับ สามารถเขียนโปรแกรมก็ได้นะครับ ครับ ต่อไป prompt นะครับ Explain meaning of prompt นะครับ โอ้ มันไม่ได้หมายความที่ผมจะถามแล้วมันแปลภาษาอังกฤษให้นะครับ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะถามใหม่นะครับ in term of this term meaning of prompt นะครับ in in ในรูปแบบของนะครับ generative เอ ไอ นะครับความหมายของ generative เอ ไอ นะครับ input instruction prompt ก็คือข้อมูลที่จะใส่เข้าไปเพื่อที่จะคุยกับตัว เอ ไอ นะครับ prompt ก็เดี๋ยวผมจะให้ translate เป็นไทยแล้วนะครับ to ไทยนะครับ ตัว prompt นะครับ อันนี้ก็เป็น keyword หนึ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับตัวเรียกว่าอะไรตัว ChatGPT หรือว่า เอ ไอ อื่นๆนะครับ เพราะว่าตัว prompt เนี่ยมันจะเป็นข้อความที่เราจะ input เข้าไปบางคนก็จะพูดว่า prompt นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถที่จะใส่ input ที่ดีได้เนี่ยเราก็สามารถจะได้ output ไปใช้ประโยชน์ได้มากนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีตำแหน่งใหม่ที่เรียกว่าตัว prompt engineer นะครับ prompt engineer เนี่ยถูกจ้างโดยบริษัท เอ ไอ หลาย ๆ บริษัท หรือบริษัทที่เป็น business ต่าง ๆ นะครับ เพื่อให้คนที่สามารถคุยกับ เอ ไอ ได้เก่งเนี่ยมาช่วยหาคำตอบให้กับองค์กรนะครับนะครับ มาแล้วนะครับ prompt เป็นคำสั่งในการป้อนข้อมูลนะครับ เมื่อใช้โมเดลตัวนี้นะครับ คุณจะป้อนข้อมูล เรียกว่า prompt นะครับ เพื่อสั่งให้โมเดลมันทำงาน ตอบคำถามอธิบายต่างๆนะครับ มันก็คือ message ที่เราพิมพ์ตรงนี้แหละครับ มันก็คือ prompt การโต้ตอบของการตอบของ เอ ไอ นะครับ โมเดลจะประมวลผลข้อความเริ่มต้นที่ป้อนเข้าไป และสร้างข้อความเป็นการตอบข้อความที่สร้างขึ้นมักจะถูกออกแบบให้สอดคล้องกับเนื้อหา ในข้อความเริ่มต้นและเป็นเนื้อหาที่สมเหตุสมผลนะครับ ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะจดจำคำถามเดิมๆ แล้วสามารถคุยต่อเนื่องได้เหมือนกับเราคุยกับทาง คนที่แบบ มีความจำมหาศาลที่เก็บข้อมูลได้มหาศาล แต่ว่าเขาเข้าใจบทสนทนาหรือบริบทที่คุยก่อนหน้าได้นะครับ สามารถปรับแต่ง prompt ได้นะครับ ถ้ามันตอบคำถามไม่ตรงเนี่ย เราก็สามารถปรับแต่ง input เพื่อให้มันตอบให้ตรง แล้วก็ดีแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ สามารถสนทนาได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่โมเดล เอ ไอ เนี่ยที่ใช้ในการสนทนา เช่น ChatGPT เนี่ย ข้อความเริ่มต้นสามารถใช้เพื่อจำลองการสนทนาได้นะครับ แต่ละข้อความหรือคำถามของผู้ใช้จะพิจารณาเป็นข้อความเริ่มต้นโมเดลจะถามจะตอบตามคำถามนั้นนะครับ ก็คือมันจะเข้าใจแล้วก็จะตอบไปเรื่อยๆนะครับ เช่นบอกว่า please tell me in of prompt prompt engineer นะครับ ช่วยบอกอความหมายของ prompt engineer ให้หน่อยนะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมบอกว่า please list ten skill to be prompt นะครับ ผมพิมพ์แค่ prompt นะครับ ซึ่งไม่มีความหมายอะไรนะครับ แต่ว่ามันคงจะมีบริบทว่าเฮ้ยก่อนหน้านั้นเราคุยถึง prompt engineer นะครับ ผมคิดว่ามันตอบได้ time management เรื่องของ organization การวางแผน การ prioritize นะครับ อันนี้เขาก็สามารถที่จะรู้ว่าก่อนหน้านี้เราคุยอะไรกับเขาได้นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของคำตอบนะครับคำตอบของตัว ChatGPT เนี่ยไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะครับ บางทีมันตอบคำถามผิดนะครับ ยังไงอย่าลืมว่าจะต้องตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่ามันถูกจริงหรือเปล่าในกรณีที่เอาไปใช้ในเชิงธุรกิจ หรือเอาไปใช้ในเชิงที่จะ ต้องมีความถูกต้องของข้อมูลมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เสมอก็คือเช็คเช็คเช็คหรือว่าดูก่อนครับก่อนที่จะเอาไปใช้นะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของตัว ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะสร้างประโยชน์เรื่องของการโต้ตอบที่จะเป็น customer support ได้นะครับ คือเป็น ผู้ให้บริการลูกค้าอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า Toyota วันนี้อาจจะมีตัว ตัวบอทที่สามารถที่จะคุยแล้วเราบอกว่าถ้ามันขึ้นไฟตรงนี้แล้วรถมันจะเป็นอาการยังไง รถมีอาการสะดุดอย่างนี้แล้วก็สามารถคุยกับเราได้นะครับ ตรงนี้ถ้าใช้โมเดลของ ChatGPT นี้น่าจะเจ๋งมากเลย เพราะว่ามันเก็บข้อมูลมหาศาลเพียงแค่ว่าใส่ข้อมูลขององค์กรเข้าไปด้วยนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวลองดูว่าโต้ตอบนะครับ อ่า ช่วยตอบลูกค้า ให้ ให้หน่อยครับ ลูกค้าบอกว่า จะเช็คอิน สาม โมงเย็นครับ เราบอกว่าลูกค้าบอกจะเช็คอินสามโมงเย็นช่วยตอบลูกค้าหน่อยแน่นอนนะครับ ที่พักของเรายินดีต้อนรับคุณในการเช็คอินสามโมงเย็นครับ หากคุณมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือต้องการความช่วยใดๆ กรุณาแจ้งเรานะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมเนี่ยกับทางใช้โมเดลของตัว ChatGPT นะครับ ก็สามารถให้โต้ตอบกับลูกค้าได้นะครับ ซึ่งซึ่งอย่างที่บอกว่าองค์กรเนี่ยอาจจะต้องใส่ข้อมูลส่วนส่วน ข้อมูลขององค์กรเข้าไปด้วยเพื่อให้ ChatGPT ทำงานบนพื้นฐานของข้อมูลในองค์กรได้นะครับ ครับผม ต่อไป ChatGPT สามารถที่จะเขียนเป็นผู้ช่วยเขียนได้ เมื่อกี้ก็โชว์ไปแล้วนะครับ เขียน dissertation เขียนวิทยานิพนธ์อย่างได้เลยนะครับ ตัว ChatGPT นะครับ สามารถที่จะ ทำ creative writing นะครับ ผมจะให้ช่วยแต่งนิยายนะ ช่วยแต่งนิยายให้หน่อย เรื่องเด็กเด็ก น้อยหนี จากบ้าน เดินทางไปตปทคนเดียวนะครับ ในช่วยแต่งนิยายว่ามีเด็กน้อยหนีออกจากบ้านแล้วเดินไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างประเทศไม่รู้เขาเข้าใจตปทหรืออะไร นี่เราเขียนให้แล้ว แต่ภาษาไทยก็จะช้าหน่อยนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเร็วมากนะครับ บทที่หนึ่งการตัดสินใจที่บ้านนะครับ เริ่มต้นการเดินทางนะครับ ก็สามารถช่วยเราแต่งนิยายได้ แต่มันขึ้นอยู่กับ prompt ที่เราจะบอกเขาด้วยนะครับ ว่าเราจะให้เขาแต่ง นิยายแบบไหนอย่างไรนะครับ โอเคช่วยเขียนโพสต์นะครับ โพสต์ โฆษณา โฆษณา ปากกา ด้ามละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ต้องการยอดขาย สิบล้านบาทนะครับ อันนี้ผมก็เขียนไปเรื่อยนะครับ ซื้อวันนี้นะครับ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ช่วยเขียนโฆษณาโพสต์ปากกาด้ามละ หนึ่งหมื่น บาทให้หน่อยนะครับ ซื้อวันนี้เหลือแค่พันบาทนะครับ ต้องการยอดขายหนึ่ง สิบล้านด้วยนะครับ โปรโมชั่นปากกาด้ามละ หนึ่งหมื่น บาทเพียงคุณเป็นนักขายที่มีคุณภาพปากกาชนิดนี้ไม่เหมือนใคร ราคาพิเศษเพียง หนึ่งหมื่น บาท มีดีไซน์ที่ลงตัว มีเลือกที่หลากหลาย นะครับ หากคุณซื้อวันนี้ลดไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีไอคอนมีรูปให้ด้วยนะครับ Copy ไปวางในตัวโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือไปวางใน โฆษณาต่างๆได้เลยนะครับ ส่งไลน์ก็ได้นะครับ โพสต์ Facebook Instagram ก็ได้นะครับ นี้ ChatGPT ก็สามารถช่วยเขียนโพสต์ได้ด้วยนะครับ ครับ ต่อไปเรื่องของค่าใช้จ่ายของ ChatGPT นะครับ สังเกตว่า ChatGPT เนี่ยปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน สามจุดห้า นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเสียเงินนะครับ ก็จะ upgrade to Plus ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันก็เปรียบเทียบว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ free plan นะครับ ก็คือไม่เสียตังค์เนี่ยใช้โมเดลตัวที่เรียกว่า จี พี ที สามจุดห้า นะครับ แล้วก็มีตัวความเร็วเนี่ยเป็น standard นะครับ แล้วก็การอัปเดตโมเดลเนี่ยก็เป็น regular นะครับ ก็คือโดยปกติก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ยจะ เป็นโมเดลที่ดีที่สุดแล้วนะครับ มีความรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เสริมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรื่องของปลั๊กอินที่จะใส่เข้าไปนะครับ หรือว่าเรื่องของ Data Analysis คือการวิเคราะห์ข้อมูลอย่าง advanced เลยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เสียประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อเดือน หรือประมาณสักคูณก็ประมาณสักเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อเดือนเป็น ChatGPT Plus นะครับคาดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะเรื่องของเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบล่มนะครับ จี พี ที สาม เนี่ยมีโอกาสที่จะระบบล่มบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆ หรือว่าช่วงที่คนใช้เยอะๆนะครับ แล้วเราพิมพ์ไปเยอะๆต่อวันเนี่ย มันก็จะบล็อกว่าวันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะมี limit ของโทเค็นเหมือนกันนะครับ คือเราไม่สามารถที่จะแชทแบบ unlimit ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ ChatGPT Plus นะครับ ก็ถ้าอัปเกรดก็เสียเลยนะครับ ผมไม่อัปเกรดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมสอนแล้วเรียกว่าอะไร มันจะมีผลลัพธ์ไม่เหมือนกับคนที่ใช้ทั่วไปนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ChatGPT เรื่องของ privacy นะครับ Please tell me about ten privacy นะครับ of ChatGPT ChatGPT that we must know สิบอย่างเกี่ยวกับ privacy ของ ChatGPT ที่เราต้องควรรู้นะครับ มีบอกได้ไหมไม่รู้ Data Collection Data Retention Data Security นะครับ ก็อธิบายได้นะ Privacy Anonymization โอเค Please translate to Thai นะครับ ช่วยแปลเป็นไทยให้หน่อยนะครับนะครับความเป็นส่วนตัวอาจจะเปลี่ยนแปลงตามเวลา ต่อไปนี้คือ สิบ เรื่องเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว การเก็บข้อมูลของ ChatGPT เนี่ย มีการเก็บข้อมูลที่คุณป้อนและคำถามที่คุณเพิ่ม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของโมเดลนะครับ ข้อมูลนี้จะถูกทำให้ไม่สามารถระบุตัวตนได้ แต่ควรระมัดระวังในการสื่อสารอาจจะถูกบันทึกไว้ แปลว่ามันเก็บข้อมูลของเราไว้นะครับ แต่ว่าจะถูกป้องกันนะครับ การเก็บข้อมูลระยะเวลานโยบายของ OpenAI มีการเก็บข้อมูลแค่ สามสิบ วันนะครับ แต่นโยบายนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ความมั่นคงของข้อมูล OpenAI ใส่ใจในความมั่นคงของข้อมูล แต่ยังมีความเสี่ยงในการเผยแพร่ข้อมูลตรวจสอบ เขียนแปลเป็นไทยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้องและการตรวจสอบก่อนที่จะเอาไปใช้นะครับ การความรับผิดชอบเนื้อหาเมื่อใช้ข้อมูล ChatGPT คุณรับผิดชอบเนื้อหาที่สร้างขึ้น ควรระมัดระวังและไม่นำเทคโนโลยีมาใช้ในวัตถุประสงค์ที่อันตรายผิดกฎหมาย หรือไม่มีความเคร่งครัดไม่มีความไม่เข้าใจอ่ะตรงนี้ไม่มีความเคร่งครัด แต่ว่าไม่ควรใช้ในเรื่องของผิดกฎหมาย มันก็จะไม่ตอบมาให้นะครับ ตัวเลือกความเป็นส่วนตัวนะครับ ต่างๆนานานะครับ ก็อันนี้เรื่องของ privacy นะครับ อย่างที่บอกคือ ก็ถ้าเราใช้กับองค์กรก็บอกหัวหน้าก่อนว่าเราจะใช้นะครับ แล้วก็ไม่ใส่ข้อมูลที่สำคัญขององค์กรเนี่ยเข้าไปในตัวเว็บของ เอ ไอ ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการ save บริษัทของเราด้วยนะครับ แล้วก็มีการทำการตรวจสอบข้อมูลว่ามันถูกต้องหรือเปล่า หลังจากที่ได้คำตอบมาจาก ChatGPT นะครับ ครับต่อไปเรื่องของการ customization นะครับ How we can customize นะครับ ChatGPT นะครับ เราสามารถ customize ChatGPT ได้อย่างไรนะครับ ก็ผ่านทาง prompt เลยนะครับ ก็คือคิดหา prompt ที่เหมาะสมเราใส่เข้าไปนะครับ อันนี้น่าจะยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชัน setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว data control นะครับ ถูก general data control board นะครับ ขอใหม่นะครับ custom instruction นะครับกดขอตรงนี้มองไม่เห็นแน่เลยครับ ตรงนี้นะครับ กดตัวสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ custom instruction นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะอธิบายความเป็นตัวเราเนี่ยให้ ChatGPT รู้เพื่อจะตอบได้เหมาะสมกับความเป็นตัวเรานะครับ อันที่สองก็คือสามารถบอก mood and tone ที่ ChatGPT จะตอบเรามาได้นะครับ แบบจะเป็นเรื่องของให้ตอบแบบสุภาพ ตอบแบบ friendly หรือตอบต่างๆ นานานะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ mood and tone ที่จะให้ ChatGPT เนี่ยสามารถที่จะตอบถามเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีมีมีทิปหรือเปล่า ไปนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ จุดจุด instruction อ่านี่บอกแล้ว บอกเราอยู่ที่ไหนนะครับ เราทำงานอะไรนะครับ เรางานอดิเรกอะไรนะครับ เพื่อให้ ChatGPT เนี่ยเหมือนกับเราคุยกับเพื่อนนะครับ เพื่อให้เราเพื่อเรารู้จักเราก่อน เขาจะได้รู้ว่าเขาจะคุยอะไรกับเรา เขาจะตอบอะไรกับเรานะครับ ต่อไปบอกว่าเป็น thought leader คืออยากให้ ChatGPT เนี่ยคุยแบบ formal คือเป็นทางการหรือว่าไม่เป็นทางการกับเรานะครับ เราต้องการตัวบทสนทนาที่จะที่แบบยาวหรือแบบสั้นนะครับ ที่จะให้ ChatGPT ตอบนะครับ สามารถบอกนี้ได้นะครับ How do you want to be addressed คือคุณต้องการที่จะโฟกัสหรือว่าจะสนใจในเรื่องไหนก็สามารถบอกได้นะครับ Should ChatGPT have the opinion on topic or remain remain neutral นะครับ คืออยากให้ ChatGPT เนี่ยสามออกความเห็นส่วนตัวได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเขียนบอก ChatGPT ได้ว่าอยากให้เขาตอบคำถามแบบไหนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ประมาณว่าเราเป็นใครแล้วกันนะครับ ก็วันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็พูดค่อนข้างเยอะไม่ค่อยมีเวิร์กช็อปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นความรู้เกี่ยวกับ ChatGPT นะครับ ก็บางอย่างก็น่าจะใกล้ตัวกับเรานะครับ บางอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องของการ customize เรื่องของ Developer หรือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หวังว่าวันนี้คลิปก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าสนใจคลิปดีๆอย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ